ครอบครัวของแพนเค้ก เขมนิจ ฉีดวัคซีนทั้งบ้านแล้วก็เอาไม่อยู่ ตอนนี้ที่บ้านติดแล้ว 8 คน และล่าสุดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ช่วงที่เข้าการรักการข่าวและครอบครัวบันเทิงไฮไลท์ และได้รายงานว่าครอบครัวของแพนเค้ก เขมนิจติดเชื้อแล้ว 8 คน และแม่ของสาวแพนและหลานสาวคนเล็ก และส่วนพท.ทักที่พรที่เป็นเทศรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการ 5 กองบัญชาการและการตรวจสอบส่วนกลาง ทองมีและแฟนหนุ่มที่ตรวจไม่พบเชื้อ แต่ก็ได้ใกล้ชิดกับแฟนสาวจึงได้ทำการกักตัวเป็นเวลา 14 วัน ส่วนพันเตอร์และน้องชาย และหรือว่าที่ปกรณ์เทที่มาจากกรณีที่ระหว่างการฝึกตอบรมอบรมที่เก็บตัววัดเปิดที่หัวหิน จังหวัด